ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆรสชาติจัดจ้านมากรสชาติจัดจ้าน
เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะก่อนหน้านี้เดี๋ยวเอาส่งน้ำด้วย
เลยคะ ไปถ่ายกันเองใช่ไหมคะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มแวะร้านกาแฟนะคะปางไฮคอฟฟี่ช็อปนะคะ ร้านกาแฟที่นี่นะเขาบอกว่ามันติดแม่น้ำด้วยนะคะ มันติดลำธารมันจะเป็นยังไงบ้าง เราจะลงตรงไหนยังไงก่อนคะหนูยิ้มกับหนูแย้มบอกว่าจะลงตรงนี้ มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มนะคะที่นี่เราได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ เราจะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วเด็กๆลงเล่นน้ำตรงนั้นได้นะคะ มาถอดรองเท้าก่อนเร็วแล้วดึงกางเกงขึ้นด้วยนะ เดินไปเลยเดินไปเลย ต้องระวังนะ ตัวเองเท้าเปล่านะคะ อาจจะโดนหินบาดได้ โอ้ เฮ้ย น้ำเป็นไงเย็นไหม น้ำเย็นมากโอ้ยนั่งชิงช้าขี่ชิงช้ากันเหรอ มันจะเป็นชิงช้าห้อยไว้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆได้นั่งตรงนี้ มันก็จะเป็นลำธารแบบเล็กๆลงไป เฮ้ยสวยมากเลย น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำตื้นน้ำใสมาก เออมันหมุนมันหมุน มันหมุน มันหมุนมันหมุน
อยากไปนั่งที่ก้อน
จะไปตรงนั้นเหรอคะเอาเดินมาเดินมาเลย ดึงขากางเกงขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมคะ ได้ หนูยิ้มกับหนูแย้มจะไป นั่งก้อนหินตรงนั้นนะคะโอ้ยน้ำลึกแล้วนะ น้ำเริ่มเริ่มลึกขึ้นไง ตรงนู้นมันเตี้ย ตรงนี้มันลึก <laughs> เปียกไหมไม่เป็นไรค่ะแม่ปุ๋ยเอาชุดมาเปลี่ยนอยู่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยตั้งระวังนะระวังนะไปเลยไปเลยไปเลย ไหวไหมได้ไหมโอ้ยอุ้ยของนะอ่ะมา แม่ปุ๋ยช่วย เป็นไงบ้าง
เอ้ามาได้ไงอ๋อ <laughs> มีท่อนซุมเล็กๆเย็นค่ะ
เฮ้ย น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหมคะ หนูยิ้ม น้ำเย็นไหมคะเฮ้ยน้ำเย็นไหมคะ
เย็น เย็น
เฮ้ยเดี๋ยวย้ำขึ้นไปข้างบนเลย จึ๊บ โอ้นี่ก้อนหินก้อนใหญ่มากเลยนะตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆ โอ้ น้ำเย็นไหม น้ำเย็นมาก เฮ้ย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นลำธารน้ำเย็นมากๆ มีดอกหัวลำโพงเลย อ๋อ ข้างบนมันเป็นโคลนนะคะ มันแบบเละๆใช่ไหมคะ ต้องระวังนะคะ แม่ปุ๋ยนะคะ ไม่ได้เตรียมชุดมาเลยเป็นรองเท้าผ้าใบแบบนี้นะคะ แม่ปุ๋ยเลยลงน้ำไม่ได้ ให้หนูยิ้มหนูแย้มลงกันเองนะคะ เอาก็ว้าวหนูแย้ม <laughs> หนูแย้มเปียกไปแล้ว หนูแย้มเปียกไปแล้ว มีชิงช้าอีกอันหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นก็จะมีอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่งมีสองอันนะคะ โอ้โหสะบัดน้ำใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะน้ำน้ำน่าจะประมาณแบบหน้าแข้งอะหน้าแข้งก็คือประมาณตรงนี้นะคะ ของแม่ปุ๋ยนะ แต่น้ำใสมาก น้ำใสจริงๆ เดี๋ยวจะให้หนูยิ้มนะคะ ถือกล้องไปถ่าย หนูยิ้ม พาพี่ก้องไปดูหน่อยฝั่งนู้น
ตอนนี้หนูแย้มกำลังจะไป นะคะ
เอากางเกงลง
เอ็งจะชอบในน้ำนะคะ ข้างบนเป็นอย่างนี้ค่ะ ส่วนนี้น้ำเป็นอย่างนี้ค่ะ มีหินก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหญ้าอยู่ตรงนี้ ตรงสีเขียวๆนี้มันจะลื่นๆนะคะ แล้วก็หนาๆหน่อย ฉันจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้มีขอนไม้ด้วยค่ะ อุ้ยมีขนอะไรอ่ะ ไหน อุ้ย ดูหน่อย มีต้นไม้อะ ข้างบนนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใช่ แล้วมันจะมีความเป็นแบบนิ่มๆค่ะ มันก็จะเกิดฝุ่นได้ ที่เราเหยียบไป นี่ นี่นี่นี่ นี่ อันนี้มีต้นไม้ต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย อะไรนั่นน่ะ คืออะไร ลองตามไปดูปล่อยมันก็จะตามมันไปดู
ก็จะเลิกจากตรงนั้น
โอเค ตรงน้ำตกข้างบนเลยนะ ข้างบน แล้วก็ให้มันไหลลงมาเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนจะตามถ่ายให้ โอเค ไปต่อเลย อันนี้มันจมอยู่ใต้น้ำ มันเป็นเรือ มันเอายาวๆเลย มันควรจะเป็นเรือแบบ เอาปล่อยมันลงเมื่อดูใต้น้ำมันเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีชิงช้าเล็กๆอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นค่ะ เราต้องไล่จับมันนะก่อนก่อนที่มันจะหล่นมันจะไป ได้ โว้วโว้วโว้ว โว้วโว้วโว้ว โอ้ยตรงนี้แหละ อืม โว้จะถึงเลย ด่วนลงข้างล่าง ก็จะยืนอยู่ตรงนี้ไว้ อุ้ย ไหลไปแล้วค่ะไหลไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะให้มันไหลลงไป โอเค ให้มันไหลลงแรงๆหน่อยนะแรงๆ ตรงนู้น แรงแรง วิว หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ไหน อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของถ้าทำหายจะส่งมาเอง อ่ะนี่อะไรไม่รู้ ทำไมเสียงมันอันนั้น หินเหรอสวยดีเฮ้ยมีหินมีผักมีอะไรไม่รู้งอกออกด้วย ไปกันต่อ เนี่ยก็มันมันก็มีหินเยอะมาก ตรงนี้ก็มีหิน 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 ไหน ไหน ไหนอันนี้เหรอ นี่คือขอนไม้อันนี้เป็นดินเละๆที่ยังโชว์ไปตะกี้ นี่นะมันจะเกิดขึ้นไหนขึ้น เยอะเยอะเยอะ อืม มันจะวางจุดไว้ หิน มีอะไรหลายๆอย่างอยู่แถวนี้ อืม สอง ใส่กล้องเลยนะคะ อุ้ยผิดด้าน ทรายก็จะเป็นแบบนี้ แล้วทรายก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ย นะคะ แต่ทรายบางที่มันก็เป็นโคลนตรงจุดนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันแบบ ไม่มีหินเลยนะคะ มันจะเป็นดินอย่างนี้ค่ะ แล้วพอเราใช้เท้าคลุก คลุกคลุกลงไปอู้ตรงนี้ลื่นมาก ผ่านไปแล้วตรงนี้เป็นหญ้านะ ถ้าทางแค่หายไป เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง มันจะเป็นสีอย่างนี้ค่ะแล้วมันจะลื่นๆ
แต่ตอนน้ำมันหายไป
เราน่าจะย้ายหินพวกเนี้ย ยิ้มถือกล้องให้เพื่อนหน่อยแป๊บหนึ่ง
มันมีต้นไม้งอกตาม ขอบคุณนะคะ โอ้เอาไปถ่ายกันเองนะคะ <laughs> กล้องนี่คือแบบ <laughs> หมุนยังไงก็มีนะคะ ระหว่างที่รอกับข้าวหนูยิ้มหนูแย้มก็มาเล่นน้ำกันก่อนนะคะ
ปล่อยให้กล้องมันลอย
อ๋อแบบมีแบบว่าปล่อยให้กล้องมันลอยด้วยอ่ะ โหเจ๋งสุดๆเลย
ไอ้ยิ้มแย้มก็ยังทำทำ ไม่หยิบก็ได้
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวรอกับข้าวมาเดี๋ยวเราจะไปนั่งทานข้าวแล้วนะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าอาหารมาแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ โอ้โหหิวใหญ่เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเล่นน้ำเพลิดเพลินนะคะ อาหารที่นี่แบบรสชาติจัดจ้านมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะก่อนหน้านี้เดี๋ยวเอาส่งน้ำด้วย
รสชาติจัดจ้าน
เลยคะไปถ่ายกันเองใช่ไหมคะ
อ่ารสชาติจัดจ้านมาก
ต้มยำกุ้งอร่อยมากรสชาติจัดจ้าน แล้วก็มีปีกไก่ทอดแล้วก็นี่เป็นกุ้งราดซอสมะขามหรือเปล่าคะส้มตำแม่ปุ๋ยก็เด็ดมากเลยนะคะ อันนี้เป็นยำหมูยอนะคะ
คือหมูยอแบบ จัดเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทานข้าวติดกับริมลำธารนะคะ
ดีมาก
เอาลูกมาเล่นน้ำก็ได้
เหรอคะ
เขาบอกว่าห้ามเอาอาหารเข้าไปในน้ำมันมีป้ายบอกอยู่ตรงนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็เวลาไปเที่ยวไหนเนาะก็ทำตามกฎกติกาที่เขาตั้งไว้ด้วยนะคะถ้าใครอยากมาเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มแบบนี้ก็ลองเข้ามาตาม Google Map ได้ตามที่เพจ Facebook นี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ พวกเราขอตัวลากันไปจริงๆเนาะบ๊ายบายนะคะ